ตอนเช้าเรา้ามท้ยเรา่สมาวกกิจกรรมเชนเี e t c e ่ินบยข้านก็มีแห้งนะคืบ่อยนี่นะคะจะม่เห็นเลยแหละานานุ่งมาเขาเหมือนได้เกิดช้าไปสิบปีาจุ่มดักดจาน้งาเลยจูสายสาแนี้คนชอบาดจุมจานนะมั้งพะชอนออกเหแม่ปีหน้าแม่สี่สิบอช้อนออกกจามไงั้นหลแม่กระชอนออกกจามงั้นเลยโอ้หมีาโลกเลยม่ใส่าแล้วมันจะได้ไม่ครกนั้นเอาข้าวรับไว้ัน วันนี้ผมจะทำสเต็กทูน่าสูตอร่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช,ใช,ใช่ใช้แค่นี่รูเก <c oughs> ีนอนตะลธาเสร็จแล้วเฮ้ย <c oughs> ต้ปเป็นฉนก็ <c oughs> ได้โ <c oughs> รูทาพร้อมกรข้าเ <c oughs> ข้ามอร่อยง่ายมา <c oughs> กนำเร้ามองเฟิรัรส่ดังรสบกาเซรั่ย่หเดียกันส่งชิงโชคได้สามานดูกติกาที่ฉลาดสองจ ้ถึงเจ็ดนนียได้เวลาได้เรื่องเหมือนนักบินอวกาศคนนี้แล้วคนไทยคนแรกที่ได้ไปอวกาศเป็นคุณสมาควนนี้ที่แอสพาพารูสกงการนี้มนกาาวันาเต็มที่ทั้งฝุ่นทั้งแดดน้ามาสุดระบสุดเลยครับทีสูตรโควิวจน่าาโอ้มกาา หน้าสไม่มานเนี่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ยูนิแยนช่วยลดความมันขอนฉีตาคุณล่ะยิ่มแม่เประพามาหนุนเลยหนุนหน้ากันหนุนหลังอ่ะหลังกงกงอ่ยเออแล้วก็หน้านะหมดมาลองนะเขาเร็วปากนะเจอ ้ยกงละวันนี้รูปแบบมิติและแลงาลงครับลงโอมจงลงจงลงโอยจลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาฟันดีเขง่เข่ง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 